ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ชมบรรยากาศครับโอ้ หญ้าเพียงกุระครับ ลงหญ้าว่าได้กินนะครับใน ตอนเช้าครับแดดจ้าแดดออกแล้วครับ แดดออกแล้วก็เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮานะครับตามภาษา คนหักว่าหัวใจเกษตรครับ หญ้ากับพ่อมีอยู่ครับแต่ค่ะบ่ถือว่าเพิ่น จะเริ่มเติบโตเต็มที่ครับผมกำลังสูบน้ำใส่อยู่ครับ กายหญ้าตั้งแต่ผมตัดรอบก้อนครับช่วงเกี่ยวเข่าครับ ช่วงเกี่ยวเข่าตกรอบตัดก็เลยตัดพอดีครับ นี่ครับเป็นหญ้าเป็นหญ้าเพงโกลานะครับกับว่าถือว่าจะเริ่มเติบโตเต็มที่นะครับมันถึงรอบตัดก็เลยตัดไม่ง่ายได้กินก่อน นะครับ ช่วง อยู่แปลงด้าน ด้านล่างครับด้านล่างผมกำลังสูบน้ำใส่อยู่ครับ สูบแล้วประมาณหาหาไร่แล้วครับ สูบน้ำใส่แล้วหาไร่หกไร่นะครับ ผมกะว่าจะสูบใส่ยักประมาณสิบสิบไร่แหละครับสิบไร่ เพื่อไว้ให้เอาว่ากินในช่วง ปีใหม่หรือว่า อ่าช่วงเดือน มกราคมกุมภาเนี่ยครับก็สิพ่อได้ตัดให้งัวได้กินนะครับ กำลังสูบน้ำใส่อยู่นะครับ เช้าก็เลยเอาปุ๋ยไปว่านไว้ผิวไว้ผิวหญ้าขึ้นล่อหญ้าขึ้นครับ สูบน้ำใส่อยู่เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไว้นะครับ ก็สูบใส่ได้มือละสองไร่สามไร่นะครับ ประมาณนี้แหละครับเพราะว่าน้ำสระบาดาลโซลาร์เซลล์เขากับพักไว้สระ เอาเครื่องรถไถเดินตามเขานะครับเอารถไถเดินตามไปสูบใส่นะครับหัวกะโหลกสูบใส่ สูบใส่หญ้าว่ากินช่วงหน้าแล้งครับนับไปเลยครับ ต่อไปแล้งแน่นอนครับแดดจ้าๆมันมีหญ้าหรอกครับ มันมีหญ้าสิมีแต่ตอฟางแห้งนะครับ ให้ว่านะครับ ปีนี้ผมก็เลย วางแผนไว้เลยครับสูบน้ำใส่ก้อนนะครับ สิบไร่ครับผ่านได้เลยครับผ่านได้เลยนะครับในช่วงหน้าแล้งว่าก็ ยี่สิบ เอ็ดยี่สิบสองตัวว่ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองตัวเนี่ยครับกับว่าหน่อยนะครับยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองตัว อยู่ได้เลยนะครับกับหญ้าสิบไร่ ก็กินสลับกับฟางนะครับ บ่แม่นว่าเฮาสิตัดแต่หญ้ากินตลอดครับเอาฟาง ครับปีนี้ผมก็เอาฟางไว้หลายครับเอาฟางเพิ่มไว้ให้งัวได้กิน นี่นี่ครับเพ่งโอลา นี่ครับผมถือว่าเจริญเติบโตเต็มที่นะครับ นี่บริเวณคอกครับ นี่ผมก็เอาปล่อยออกไปได้อยู่ด้านนอกแล้วครับอยู่ด้านนอกอยู่แบบนี้ครับ บริเวณคอกคอกไม้ครับไม้ยุค่านะครับ นี่ก็เป็นคอกด้านหนาครับ คอกด้านหนาเป็นล็อกเป็นล็อกไว้นะครับ เมื่อยกคอกนี่ก็ประมาณสิบสี่สิบห้าตัวแล้วครับนี่ครับสิบสี่สิบห้าตัว นี่ผมก็แยกออกมาตัวเดียวนะครับเป็นคอกบ้านๆนะครับเรียกว่าสาย พัฒนาครับนี่ก็ เป็นลูกผสมบีมาสเตอร์ครับนี่กำลังกินหญ้าอยู่ ถือว่าก็ ให้เพิ่นได้กินในอิ่มในอ้วนนะครับ ตอนแรกก็เสริมหัวอาหารเพิ่นอยู่ครับมือละครึ่งกิโล ครับเสริมหัวอาหารให้เพิ่นมือละครึ่งกิโล ครับเตรียมไว้แล้วครับสำหรับว่ากิน หน้าแล้งครับกับหญ้าแพงโกลาสิบไร่ครับสูบน้ำเขาแล้ว เตรียมความพร้อมไว้ครับเตรียมความพร้อมไว้เกิด เดือนสามเดือนสี่ครับฝนตกลงมานะครับ ฝนตกมา ห้ำไข่มดแดงเฮ้าแหละครับก็ถือว่าเฮ้าก็จะโชคดี ครับ หญ้าเฮ้าก็จะได้โป่งเร็วขยายขึ้นเร็วขึ้นครับ เพราะว่าผมเก็บน้ำน้ำฝนไว้ครับเอาน้ำฝนไว้ในสระเกือบสองไร่แหละครับน้ำสระผมครับเกือบสองไร่ กาว่าสูบใส่หญ้าแต่ละรอบปีพอเพียงเลยนะครับ เพราะว่าผมเอาน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ลงไปพักไว้สระครับเปิดบาดาลโซลาร์เซลล์พักเติมไว้ตลอดครับ เปิดไว้เลยครับ ใส่สาไว้นะครับ แล้วก็เอาเครื่องสูบบ่อครับเครื่องรถไถเดินตามห้องหัวกะโหลกครับ ปั๊มน้ำครับปั้นขึ้นไปเลยครับตลอด ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้แต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่ก็อย่าได้มี นะครับบุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุกบาทยางครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมน้ำนะครับหรือแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับก้าวว่าสวัสดีครับ